สวัสดีตอนเช้าครับ มาชมต้นทุเรียนกันนะครับ ต้นทุเรียนของผมปลูกได้หนึ่งปีหกเดือนครับ สูง สองเมตรครึ่งถึงสามเมตรนี่แหละครับ ปลูกแปดต้นทดลองปลูกนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่สามต้น แต่ละต้นเลี้ยงไม่เหมือนกัน แปดต้นเนี่ยจะเลี้ยงสามอย่าง ห้าต้นตาย อีกสามต้นเหลือ ยังอยู่ แล้วก็สวยมากด้วยครับ ยอดอ่อน แต่ยอดอ่อนออกเยอะเลย สูตรการเลี้ยงของต้นนี้นะครับ ถือว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติ คือผมจะใช้ปุ๋ยหมัก ไม่ไม่ถึงขนาดว่าเป็นปุ๋ยแล้วล่ะ ใบลำไยที่มันร่วงครับ ใช้ใบลำไยที่มันร่วงจากต้นนี้ครับ โอ้ ลูกเยอะมากเลย ใช้ใบลำไยที่ร่วงจากต้นนี้นะครับ แล้วกวาดมากองไว้ตรงนี้ กองไว้ ขุดหลุมไว้ตรงนี้ แล้วก็มาไว้แล้วก็ปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำล้างจานล้างถ้วยลงมา เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยครับ ต้นสวยมาก ผมไม่ใช้เคมีนะครับ ใช้ใบลำไย กองกองไว้กับพื้นนี้ครับ กองไว้ในโคนเขา แล้วผมก็ทำท่อไว้เติมน้ำให้เขาครับ ฝังท่อไว้รอบโคนสามท่อ ท่อนี้แตกหมดแล้ว ลองปืน <laughs> ต้นนี้ก็สวยอยู่ครับ แต่มันยังสวยไม่ไม่เยอะ ส่วนต้นนี้เนี่ยถือว่าสำเร็จ รู้ทั้งสูตรรู้ทุกอย่างแล้วครับว่าเลี้ยงยังไงให้เขาสวยขนาดนี้ มันง่ายมากครับ อยากศึกษาอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับ ตอนนี้กำลังลงที่ฟาร์มที่นา ลงแล้วห้าสิบต้น เป้าหมายอยู่ที่หนึ่งร้อยต้นนะครับ ผมลงทุเรียนต้นเล็กนะครับ ทุเรียนต้นเล็ก ต้นสูงไม่เกินหกสิบเซนนะครับ ปลูกต้นไม่เกินหกสิบเซน เพราะว่ารากเขาจะเดินดีมาก อีกห้าต้นนั้นผมปลูกต้นเมตรครึ่ง ปลูกต้นเมตรครึ่งเนี่ย ตายหมดทั้งห้าเลยครับ ไม่รู้ว่ารากเขาขดสองชั้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ตัดรากขดทุกต้น นี่จะเป็นพวก เศษใบไม้ เศษไม้ไผ่เศษอะไรทุกอย่างผมก็เอามากองกองรอบโคนประมาณ ประมาณสัก สามสิบเซนครับ ไม่ให้ถึงโคนมาก ปล่อยให้รากเขา ได้ขึ้นมาหายใจ พวกนี้ยัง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 ไม่มีเวลาตัดเขา ถ้าตัดแล้วก็จะเอาไว้ที่โคนเขานี่แหละครับ ลองดูครับภาคอีสานอำเภอเขมราฐ หน้าแล้งนี่ร้อนจัด มันก็สำเร็จ ถ- ถือว่าผ่านเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลงสักห้าสิบต้นก่อนที่ฟาร์มที่นา จะเลี้ยงตามที่มันรอดสามต้นนี้ครับ สูตรที่รอด เลี้ยงยังไงผมจดไว้หมด จดไว้บันทึกไว้หมดนะครับ ต้นนี้ก็สูงประมาณ สองเมตรถึงสามเมตรแล้วนะครับ ต้นนี้ ก็สูงเท่ากัน แต่ แต่ด้านนี้รู้สึกว่ารากเขาจะไม่เดินนะครับ เพราะว่ามันมีต้นไม้ มันติดกับต้นลำไยแล้วก็ต้นขนุน ด้านนี้จะไม่มีกิ่งเลยครับ เพราะว่ารากจะไม่เดินมาทางนี้ ราก รากของทุเรียนนี้จะเดิน เดินออกหาแสงแดดฮะ มากกว่า ทำโคนก็ไม่ได้ทำบ่อยนะครับ โคนก็ เอาดินที่ ดินที่มาจาก ใบลำไยนี่แหละครับ หมักหมมกันมาเนี่ย หมักหมมกับน้ำล้างจานผมเนี่ย ผมก็เอาดินตรงนี้แหละ มาไว้รอบๆโคน รอบๆโคน เพิ่ง เพิ่งเอามาไว้ หกเดือนนี่แหละครับ ก็เลยรู้ว่า เออ ทุเรียนเขาชอบอย่างนี้ เขาชอบแบบนี้นี่เอง ผมไม่ใช้เคมีนะครับ ไม่ใช้เคมีเลย ดู ดูที่ใบนะครับ เขียว เขียวเข้ม เขียวมันครับ แล้วก็แตกยอดอ่อนนี่เยอะมาก ท่อ ท่อน้ำที่ฝังไว้เนี่ย หน้าแล้งเนี่ยจะช่วยได้ดีมากนะครับ ฝังไว้ห่างโคนสักสี่สิบเซนติเมตรครับ หน้าแล้งเนี่ยเติมน้ำลงจุดนี้ เติมสี่ห้าครั้งครับ เติมปุ๊บมันเต็ม เต็มปุ๊บมันจะซึมลงข้างล่าง แล้วก็เติมอีก เติมแล้วก็ ซึมปุ๊บเติมอีกอย่างนี้นะครับ แล้วก็รดน้ำรอบโคนผมไม่ได้ใช้สปริงเกอร์นะครับ ผมใช้นี่ครับ ก๊อกน้ำธรรมดานี่ครับ รดน้ำสามวันต่อครั้ง รดน้ำให้เขาสามวันครั้งนะครับ หน้าแล้งผมจะรดน้ำสามวันครั้ง เพราะว่า รดบ่อยเดี๋ยวเจอรากเน่า ปุ๋ยเคมีนี่ไม่ไม่จำเป็นเลยนะครับ ช่วงระยะ หนึ่งถึงสาม ปีนี่ ของผมนี่ หรือว่ามัน แต่หลายเจ้าเขาก็ใช้ปุ๋ยเคมีกันตั้งแต่ปีหนึ่งปีนะครับ แต่ของผมเนี่ย ขอใช้อินทรีย์ก่อน ลองอินทรีย์ก่อนครับ อินทรีย์วัตถุนะครับ กับน้ำน้ำล้างถ้วยล้างจานเรานี่แหละครับ แต่เขา กลับมางาม ถือว่างามเลยแหละครับ ถือว่าใช้ได้ ทุเรียนปีครึ่ง ปลูกจากต้นหกสิบเซนนะครับ ต้นเล็กต้นละหกสิบบาทนะครับ ผมปลูกเฉพาะต้นเล็กครับ ต้นโตลองแล้ว เรียบร้อย หรือว่าผมปลูกไม่ถูกสูตรก็ไม่รู้ แต่ต้นเล็กเนี่ย ของผมนี่ได้ผล ผมก็เลยสั่งมา ห้าสิบต้นก่อนมาลองดูที่ฟาร์มที่นา ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ก็ลงได้ได้เดือนหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวจะไปอัปเดตตัวที่ลงใหม่นะครับ ตัวตัวที่เริ่มปลูกเอาจริงเอาจัง ตัวตัวนี้คือตัวตัวทดลอง เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูครับ ตัวตัวที่นา ถ้าสำเร็จยังไง จะ ลงคลิปตอนปลูกให้ดู แล้วก็ตอน ตอนดูแลรักษาหนึ่งเดือน นะครับ แต่ต้นนี้มันจะติดกับต้นต้นลำไยต้นขนุนมาก มันก็จะเสียหายเสียหายอยู่เยอะเหมือนกัน ก็ลอง ก็ลองดูครับว่ามัน มันจะเป็นยังไง เสียหายด้านหนึ่ง รากเขาคงไม่เดินไปทางนู้นแล้วมั้ง รากเขาเดินออกมาทางทางแสงแดด เดี๋ยวปลูกขั้นตอนการปลูกยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูนะครับ เดี๋ยวเอาเอาให้ดูต้นที่สวยก่อน เริ่มจะ สำเร็จแล้ว กล้วยด่างก็มีนะครับ กล้วยด่าง ด่างแบบนี้เขาซื้อหรือเปล่าเนี่ย กล้วยด่าง <laughs> มีลูกด้วย ต้นนี้จะปลูกแบบธรรมชาติครับ ติดติดป่าหมดเลยครับ ติดป่าทั้งสองต้น หรืออาจจะเป็นที่แสงแดด ลงมาหาเขาไม่เยอะ ก็อาจจะเป็นไปได้ จะทำให้เขาสวยขนาดนี้ แต่ก็แข็งแรงนะครับ ใบนี่ตั้งตรงเลย ไม่มีแบบเฉาไม่มีอะไรเลยครับ ยอดก็ตั้งตรงสูง อีกสี่เดือนจะตัด ตัดแต่งกิ่งอีก นี่ก็ตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับ กิ่งตัดแต่งกิ่งให้มันมีระยะห่างที่เผื่อเขามีลูกจะได้ ลงตัว จะได้ไม่เบียดลูก ต้นนี้ไม่ค่อยสวยหรอก มัน นี่ต้นนี้เนี่ยถือว่าใช้ได้ แดดอ่อนๆทุเรียนอินทรีย์นะครับ ไม่ใช้เคมี เดี๋ยวให้เขาครบสามปีก่อนผมถึงใช้เคมี รอบโคนยังรกมาก ขอเวลาอีกนิดนึงจะมาตัดทำโคนให้ใหม่ เริ่มรกแล้วผมก็ตัดไม้แถวนี้ด้วยแหละมาลงไปลำไยหมักด้วย คอยดูติดตามต้นนี้ไปนะครับติดตามไว้ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูบ่อยๆแล้วก็จะเริ่มทำคลิปที่ฟาร์มที่นาที่ลงห้าสิบต้น ว่าผ่านไปแล้วหนึ่งเดือน เขาจะสวยขนาดไหนเขาเขาจะเริ่มเริ่มแตกยอดอ่อนขนาดไหนเพราะว่าผมลงเฉพาะทุเรียนเล็กต้นไม่เกินหกสิบเซนนะครับรากยังไม่ขดรากยังไม่นี่ยังไม่ยาวอ่ะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาชมติดตามกันต่อไปนะครับ